ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมนายไพบูลย์ ว่องวีรยุทธ์ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขตสามภาคใต้จังหวัดยะลา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ที่ทุกท่านเคารพนับถือ และพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพพยวรางกูล ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงประทานพรและดลบันดาลให้ เพื่อนพนักงานและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขเกษมสำราญ สำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ และมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเทอญ
อย่ามางเมินระทม